สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีของป้าแมวนะคะ มีบอนสีเป็นชุดนะคะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีบอนสี ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามว่ามีบอนสีอะไรกันบ้างนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ บางท่านก็บอกป้าแมว พูดเร็วไปเบอร์ก็บางทีก็ไม่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะป้าแมวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี นะ ค่ะอันนี้เบอร์ป้าแมวนะคะโทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์จ้า เดี๋ยวเรามาดูชุดที่หนึ่งกันค่ะว่ามีบอนสีอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี ค่ะมาต้นนี้นะคะ เป็นชายชนป้ายสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี แล้วต่อมาเป็นจันประกายดาวนะคะ จันประกายดาวสวยมากนะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ อันนี้เป็น ตะละแม่นะคะตะละแม่ค่ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะเห็นนะได้เป็นอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ ได้ไปสามสายพันธุ์นะคะสามกระถางเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ จันประกายดาวนะคะ หงดารุณ แล้วก็ได้ลูกไม้สวยๆไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างที่สวยมากนะคะ เอฟ ซี เวลาโตไปนะ ชุดที่สองค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สามนะคะ อันนี้ เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ เอฟ ซี ชายชนป้ายสวยๆแบบนี้ แล้วก็ได้นพเก้าเจ้าจักรพรรดิเป็นฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นมันเป็นบอนด่างนะคะ สามสายพันธุ์นะคะสามกระถางจ้ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ เอฟ ซี บันดาลทรัพย์ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษอ่ะไอเทพนมค่ะป้าแมวก็มันคล้ายๆบันดาลทรัพย์เนาะเทพนมนะคะ เอฟ ซี เทพนมในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วก็มีชายชนป้ายแดงสวยๆแบบนี้นี่นะอีกเป็นหนึ่งหนึ่งกระถางค่ะ และอีกหนึ่งกระถางนะคะ ได้มีไก่นะคะ ไก่ราชาวดี แล้วก็ต้นนี้เป็นหนุมานนะคะหนุมานป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะต้นนี้นะคะ เป็นหนุมานนะคะ ได้ไปทั้งหมดสาม สามต้นนะคะสามกระถางค่ะ มีเทพนม มีชายชนนะคะ มีไก่ราชาวดีอยู่อยู่ในกระถางเดียวกับหนุมานนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทป้าแมวจะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้านะคะ มีเจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะ แล้วก็มีชายชนอีกหนึ่งต้นนะคะพญาขอมดำอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ อันนี้ชุดที่ห้านะคะ ต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ พระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาเวลาโตมาจะสวยมากนะคะ มีชายชนแดงสวยๆอย่างนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็มีแตงโมค่ะ แตงโมเวลาโตขึ้นมาจะสวยมากนะคะ อยู่ในชุดที่หกจ้ะ นี่นะคะ เอฟ ซี บอกชุดที่หกนะคะ มีแตงโม มีชายชน มีพระแม่อุมานะคะ อีกหนึ่งต้นค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อมาชุดที่เจ็ดค่ะหริคุณชัยนะคะ โตขึ้นมานี่จะสวยมากค่ะ เอฟ ซี เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ มาต้นนี้นะคะ เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วเปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เจ้าปอแก้วอีกหนึ่งต้น แล้วก็มีชายชนอีกหนึ่งต้นค่ะ เห็นนะคะ ชายชน สวยๆเลยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ได้ไปทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะ อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะ หริคุณชัย ชายชน เจ้าปอแก้วนะคะ อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ เป็นกวนอิมนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ กวนอิมฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว อันนี้เป็นลูก ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างค่ะ อยู่ในชุดที่แปดจ้ะ ต่อมาชุดที่เก้าค่ะ เป็นพรหมฤาษีนะคะ พรหมฤาษีนะคะจะมีก้านแดงแล้วก็ป้ายสวยแบบนี้นะคะ พรหมฤาษี มีชายชนไปอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วมาต้นนี้ แต่แม่จำชื่อไม่ได้ว่ายักษ์อะไรนะคะ นี่นะ ได้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่เก้าจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบค่ะ ชุดนี้สวยมากนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวจัดให้ทุกชุดสวยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเท้าจันทชนนะคะ เช้าเท้าจันทชน แล้วก็มีหงสุวรรณ มีชายชนค่ะ อยู่ในชุดที่สิบค่ะ สองร้อยห้าสิบเท่ากันทุกชุดนะคะ ส่งให้ฟรีจ้า ต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ต้นนี้เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น จูกัดเหลียงนะคะ จูกัดเหลียงค่ะ และมีชายชน เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ได้ไปทั้งหมดสามสายพันธุ์ค่ะ จูอยู่อยู่ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะ มีจูกัดเหลียง ชายชน เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อมาชุดที่สิบสองค่ะ ณ เมืองนนท์ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เปิดด่างมาสวยๆเลย แล้วก็มีชายชนนะคะ ชายชนป้ายแดงทุกต้นเลยนะคะ แล้วมานางพิ้ว นางพิ้วในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะ นางพิ้วค่ะ อยู่ในชุดที่ สิบสองค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสามนะคะ ชุดที่สิบสามมีม่วงจรัสสกุล มี มะขวาน ต้นนี้น่าจะเป็น อะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้เวลากัดสีมาเขาจะสวยมากนะ ต้นนี้ค่ะ จะออก จะออกแดง แดงเหลือบๆค่ะต้นนี้นะคะจำชื่อไม่ได้เลยนะ ลืมมันนะบอนมันเก่า แล้วก็มีชายชนไปอีกต้นนึงค่ะ นี่นะคะ อยู่ในชุดที่สิบสามจ้า ต่อมาชุดที่สิบสี่ค่ะ ชุดที่สิบสี่นะคะ มีชมพูทวีปป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอไปมันมีอีกอีกต้นหนึ่งไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นยักษ์อะไรนะเอาไปเอาไปรุ่นเอานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมีชมพูทวีปป้ายแบบนี้ แล้วก็มีนี่เลยนะคะ อันนี้ อะไรนะป้าแมวลืมชื่ออีกแล้วเนี่ยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยนะต้นนี้ค่ะ แล้วก็มีชายชนนะคะ ไปอีกต้นหนึ่งอยู่ในชุดที่สิบสี่นะคะ ต่อมาชุดที่สิบห้าค่ะพญาดำรงป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ มีชายชนไปอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะขายบ่อยเหลือเกินนะจำไม่ได้เลยนะคะ แต่เวลาโตไปเขาไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี เขาจะกัดเป็นแดงชมพูหมดเลยนะคะต้นนี้นะในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะ อยู่ในชุดที่สิบห้านะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบหกค่ะ มีชายชนอีกหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีพญาพันวังพญาพันวังเนี่ย คู่ไปกับชายชนอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่นะนี่นะคะ มีพญาพันวังคู่กับชายชนนะคะ ไปอีกหนึ่งต้น แล้วก็ต่ออีกต้นหนึ่งค่ะ เป็นเท้าจันทชนนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เท้าจันทชนนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะ เท้าจันทชนนะคะ อยู่ในชุดที่สิบหกค่ะ ต่อมาชุดที่สิบเจ็ดค่ะ อันนี้ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทรัพย์เศรษฐี เทพเทวา ชายชนนะคะ ชุดที่สิบเจ็ดค่ะ มีสามกระถางนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาชุดที่สิบแปดนะคะ กระถางนี้ได้พรมฤาษี สวยมากนะคะ เอฟ ซี กระถางนี้นะ นี่นะคะพรมฤาษีนะ สวยเลยนะคะ ป้ายมาแบบนี้ ได้ชายชนนะคะ แล้วมาอีกต้นหนึ่งนี่นะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ เอฟ ซี รัศมีเงินค่ะ ได้ไปสามสายพันธุ์นะคะ อยู่ในชุดที่สิบแปดค่ะ ต่อมาชุดที่สิบเก้าค่ะ ต้นนี้จะสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีชายชนค่ะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ได้ไปในนี้ในกระถางที่สาม สามสายพันธุ์นะคะนี่นะ บอนป้ายสวยๆเลยนะคะ อันนี้อยู่ในชุดที่ยี่สิบนะคะ เอฟ ซี ชุดที่ยี่สิบจ้ะ ประมาณนั้นนี้ค่ะ ชุดที่สิบเก้านะคะ เอฟ ซี ชุดที่สิบเก้านี่ได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ นะ ได้เป็นฟอร์มกอเลยค่ะ แล้วมีชายชนนะคะ แล้วมีบอนใบยาวใบเนี้ยใบเขาจะยาวออกชมพูเลยนะคะ ชุดที่สิบเก้าค่ะป้าแมวสลับชุดเนาะได้ตั้งสิบเก้าก่อนเราไปยี่สิบ ยี่สิบก่อนมาสิบเก้าอ่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ มีบอนสีเท่านี้ค่ะ อันนี้เป็นจอมทัพนะคะ เอฟ ซี จอมทัพนี่นะคะ ใบจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ค่ะป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า